ลงทะเบียนหลายปานใดผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าสี่ร้อยกว่าคน พี่น้องอยู่ในศาลากับมัน
ตาม
มันทางนอกมัน ตามอีกหลายเติบนะครับแต่วันนี้นะครับฝาก
ไปทาง
ฝากถึงพี่น้องลูกหลานนะครับเยาวชนนะครับ เบิ่งหมอลำห้องออกจากเฮียนมา ว่าเบิ่งหมอลำนี่
บุกบ้านแม่กุ้งค่ะ
ตั้งใจว่าสิมาเบิ่งให้มันม่วนๆนี่ นะครับฝากนะครับ ถ้าว่าตั้งใจมาเบิ่งหมอลำให้มันม่วนกับพงสีบ่มีผู้ใดมาไกลนะครับนอนอยู่เฮียนดีกว่าฝากนะครับ การเต้นหน้าห้าน
เราพกไฟมาบ่บ้านแม่กุ้งมีผู้ชายเสียงบ่
การเต้นหน้าห้านหรือลำโพงใส่มือขวา
มีผู้ชายอยู่บ่
การเต็มที่
เอามาคืนแล้วเด้อน้ำมันน่ะ
เต็มที่ถ้ามีการกระทบกระทั่งกันกัน ให้อภัยกันนะครับให้อภัยกัน เล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าขวากับคิดหลายกว่านั้นนะครับให้อภัยกันถ้ามันเป็นอย่างขึ้นมานะครับสมมติว่าเจ้าหน้าที่เป็น
ฟังที่ไหนล่ะ ฟังที่ไหนล่ะเจ้าหนู
เจ้าหน้าที่เป็นเอาเข้าจับเข้าไปนะครับ อันนี้ผมบอกไปได้เลยแต่มันไม่เคยเกิดนะครับตำบลโนนสวรรค์ไม่เคยเกิด
มื้อนี้พ่อเอกบ่อยู่ใกล้บ่เป็นหยัง
เอาเข้าไป จับไปในกรงนะครับแค่ตีเข้าเสน่ห์มวลนะครับ อันนี้ถือกับชีวิตผมนะครับ
โบ
ไปเที่ยวมารับกับผู้สาว
เมื่อสีบยัง
มีไฟพร้อม
นะครับไปเที่ยวมารับกับผู้สาวโอ้ผมไปกินเลยโย ถือจับเข้าไปใน
มีผู้ชายซ่อนบ่
วงนะครับแต่ที่นี่เพิ่มผู้สาวกับไปเฝ้านะครับแค่ตีเสน่ห์มวลนะครับตาเข้ามากครับเอาลูกเอาเมียนะครับแค่ตีเข้าเสน่ห์มวลเมียก็ต้องไปเฝ้านะครับฝากนะครับเด้อนะครับเต็มที่นะครับพวกเรามาดูหมอลำมาเพื่อความสนุกนะครับ
แอดมินเบน
และก็ต้องขอขอบคุณ
บ่เกี่ยวเด้อ
ภาคเจ้าหน้าที่
เฮาบ่เกี่ยวเด้อ
ตำรวจขาว และก็อปพล
บ่เกี่ยวเด้อ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสิลงเพิ่นสิตกใจว่า
แล้วปพลนะครับทั้ง
ตำแหน่งแอดมินเริ่มสั่นคลอนแล้วครับทุกคน
สันบ่เกี่ยวเด้อ
สรบต่างๆนะครับที่ได้มาอำนวยนะครับ
เอาไม่ได้เอาหนีด้วยล่ะ
รักษาความ
ไม่ได้เอาบันไดหนีด้วยล่ะ
สงบเรียบร้อยนะครับพี่น้อง
ว้ายหลุม
ในการมาดูหมอลำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับในการน้อยนะครับก็ต้อง
ตำแหน่งแอดมินเริ่มสั่นคลอนแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พระโจจะโพสต์นะคะ
ดีใจนะครับ เนี่ยเมื่อไปกับลางตัวเองพี่
เราไม่เกี่ยว
ประกาศรับสมัครแอดมินชาย
น้องนี่ มันเกิดอยู่ นะครับที่อยู่มากนะครับ
หนึ่งตำแหน่ง
อุ๊ยเขาไม่ใช่ผู้ชาย
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ
เธอพูดผิดแล้ว เขาไม่ได้เป็นผู้ชาย
ที่ได้สละเวลา
ประจำวง ประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สมัยการบัตรเพื่อลอยนี่มีที่ถามพยาบาลว่า
ไม่ใช่ตัวเองเขา
พ่อ
ขอ
ไม่ได้เป็น
ผู้ใหญ่
ขอถ่ายรูปได้ขับรถได้
หมอลำหลายบาท ขายบัตรแข็งหลายปัจจัยนะครับเล่าว่า
เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเอง
ว่าไป
นายก ในประมาณ สองพัน
เอาคือโดนแท้
กว่าใบนะครับสองพันกว่าใบ
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ที่เหลือหนางานนี่ก็คือว่า
คนตอนนี้ ป้าดตอนนี้มาเยอะแล้วค่ะ
สูสีนะครับสูสีนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทางพี่น้องนะครับที่ได้ช่วยกันทำบุญนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องที่มาเบิ่งหมอลำนะครับ เดินทางเบิ่งหมอลำบน
หลายแท้มื้อเนี่ย
เบิ่งหมอลำบนหมอนมีความสุข
วันนี้อาญาแน่นอน
ลัดไปข้างธาตุเลย
นะครับ กลับบ้านเดินทางปลอดภัย
เออ
ไปครับปลอดภัย
บูปูบูยา
และคณะ
เอา
มา
หมอลำเพื่อนนะครับ
บ่ทันได้เห็นรถเลย
มาแสดงเมื่อนี้
บ่ทันได้เห็นรถมาเลยได้ยินเสียงคนร้องอยู่เทิงเวทีแล้วป๊า
โอ้ผมเห็นเวทีเลยเขียนร่วม
ดเก่งอีหลีเด้อุ๋งอิ๋งเนี่ย
เดินทางไปใส่กัน
เสียงน่ะบ่เสียง
ไปครับปลอดภัย
เสียงมากก่อน
น่ะคนบ่ทันได้ขึ้นฮอดเวที
เสียงมากก่อน
สาว
เสียงอยู่
คนเลย
น้อยเป็นแพทย์เป็นเอฟซีผมครับขอบคุณ
ตั้งแต่ข้างแล้วก็แพงพร้อม
ป๊าดเก่ง
ครับ
เสียงมากก่อนโตมันบ่
อีหลี เออเฮาว่าแล้วเพิ่นบ่น่ามาทางนี้เพราะว่าเสียงอันดนตรีขึ้นแล้วอุ๋งอิ๋งต้องไปก่อนบอกพี่นนท์ไปเลยไปเลยไปเลย
ลงเลย
แม่นอีหลี
อืม
เดี๋ยวเราดูอะไรกับสบายดี
เจอจริงๆด้วย
ผู้บ่าวไปใส่น้อจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณท่าน
คนหล่อเลย
นายกนะครับเรื่องกำนัน
วัย วัยรุ่นนัก
ซื้ออย่างจ้ะ
ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยสารวัตรนะครับด้วยสมาชิกสภาทุกท่านนะครับพี่น้องชาว
อุ้ยผู้หญิงนี่ผู้ชายอย่างก็ซื้อเองจีโอ จบกัน
บ้าน สมโหงนะครับพี่น้องวัดสมบ้านสำโรง บ้านสมโฮงตำบลโนนสว่างเนาะนะครับอำเภอ ปทุมราช ขอบคุณทุกเรื่องเชื่อใจขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณท่านพระเดชพระคุณท่านพระมหา
ขึ้นเอง
ท่าน เจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกรูปครับพระเถรานุเถระ ที่ให้โอกาสกับพวกเราเมื่อนี้เป็นมือที่สามของงานมาสั่นเมื่อนี้เป็นมือสุดท้ายของงานพร้อมนะครับมีบุญวาสนาได้มาเสพมางานได้มารวมเฉลิมฉลองนะครับงานยกช่อฟ้าเอก
ไปใส่ หนาว
กับอุโบสถหลังงามพร้อมด้วยพิธี พุทธาภิเษกพระประธานในอุโบสถหลังสวยๆหลังนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่อยากให้ความเมตตาให้ความไว้วางใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุ้ย
หันเข้าสู่ความมวลความซื่น
อุ้ยผู้ชายมาใกล้
ความสุขความสนุกสนานความบันเทิงของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใส่ภาพใหม่
เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ร่วมมวลหน้าห้างสนับสนุนงานปีที่สองของผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่สิบบาทเท่านั้น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมด้วยเกลือที่สดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มบ้านลูกโจยมนิลกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
โอ้ยคือทาลงเรียบร้อยแท้ <laughs> คือลงเรียบร้อยแท้
อาเดสิพาเดินเดิน สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
กูล่ะ
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
กูล่ะ แดนเซอร์ไหมอ่ะ
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
เดี๋ยวลงจากคลิปนี้เดี๋ยวเฝ้าไปไล่สดได้หนิทันหรือเปล่าไม่รู้ จะรีบไปไลฟ์สดทันหรือเปล่าไม่รู้เลย ห้านาทีแล้วเอา
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แปดก่อนเร็วๆ
ขอขอบคุณพี่น้อง ทางบ้านสำโรงบ้านส้มโฮ
วันนี้เขามา เรามาเรามาลุ้นกัน
พี่น้องชาวจังหวัดปทุมราช
ใส่สองตัวเลยปะ
ใส่มาหน่อยจะใส่ชุดสียังครับพี่น้องมือแรกหน้าไม่ดีเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเราไปดูหน้าเวที เริ่มทำการแสดงแล้วค่ะ มื้อนี้บ้านสมโฮง บ้านสมโฮงอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยของด้วยและที่สุดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราสปายี ผลิตเพื่อไทยตลอดการทั่วโลก
มาเบิ่งหมอลำสิจ้า